สวัสดีครับอาม่าวันนี้ทำอะไรปะเนี่ย
วันนี้จะมาผัดใบกะเพราหมู
กะเพราหมู
เดี๋ยวตัดใบกะเพราอีกหน้าบ้านมัน
วันนี้มาตัดกะเพราหน้าบ้านเลย สดจริงๆเลย สดและใหม่ ดีไหมฮะ
ไม่มียาพิษแน่
ไม่มีสารเคมีแน่นอน
วันนี้เราหน้าบ้านเรามีเอง หลังบ้านเราก็มี
ใช่ครับ
พอกินค่ะ
ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าวันนี้กะเพราจะน่ารับประทานแค่ไหนนะครับ อืม อันนี้ก็ใช่ บ้านท่านผู้ชมที่มีพื้นที่หรือชาว เอฟ ซี ที่มีพื้นที่ก็ปลูก
เพียงแต่เวลาเรา
ขยันปลูกหน่อยนะ
เราเด็ดใบกะเพราออกแล้วเราก็เอามาปักลงไปก็ขึ้นทันทีเลย
อืม ปลูกง่ายด้วย
เราไม่ได้ฉีดสารเคมี
เพราะฉะนั้นลองไปทำกันดูนะครับ เมนูง่ายๆ
แต่อร่อย
แล้วก็มีคุณค่าด้วย มีประโยชน์ด้วย แก้หวัดได้นะกับใบกะเพราเนี้ย
แค่นี้ก็พอ
ครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่มัน อันนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับ
เอาเอาเอา
กะเพรานะ
ตายอ่ะว่ามันปลูกใกล้กันนะ
อ๋อ ปลูกไว้กัน อ๋อ แต่ว่ามันไม่เกี่ยวนี่นะ อ่ะ ไปกันดีกว่า ไปดูกัน อืม อันนี้ก็คือการทอดไข่นะครับท่านผู้ชม ไข่ดาว อันนี้แล้วแต่ตามสบายเลยครับ ว่าเราจะชอบสุกหรือไม่ชอบสุกนี่ใช้เป็นไข่เป็ดนะครับ เราจะชอบเป็นกรอบๆหน่อยก็ได้นะครับอืม
มีจานใส่ไข่ยัง
มีจานไข่ไข่ครับ ต้องต้องเตรียมนะครับท่านผู้ชม จานใส่ไข่เนี่ย เราต้องเตรียมไว้ก่อน เวลาทอดไข่เนี่ย ทอดที่กรอบเลยนะครับ สำหรับผู้ที่ชอบไข่ดาว มันจะอร่อย ไข่กรอบๆอืม ไข่กรอบ ใครที่ชอบสุกก็กรอบๆหน่อยใครที่ไม่ชอบสุก แบบผมก็ แป๊บเดียวเอาขึ้นได้เลย อืมอันนี้ เอาขึ้นได้เลย นะสำหรับคนที่ไม่ชอบสุก สุกนิดนึงก็ได้อ่ะ ระวังกระเด็น ระวังกระเด็นโอ้ย นะ สำหรับคนที่ไม่ชอบไข่เป็ดก็เอาไข่ไก่ก็ได้นะครับ แต่ไข่เป็ดเนี่ยมันจะมีลักษณะแพงกว่า ไข่ไก่ไม่รู้ทำไม
ลูกใหญ่กว่า
อ๋อลูกใหญ่กว่าเหรอเอ๊ะไข่ไก่บางทีลูกเบอร์ศูนย์มันก็ใหญ่นะ เนี่ยผมว่ามันเท่ากันนะแต่ทำไมมันแพงกว่าไม่รู้ แต่ว่าผมว่าไข่เป็ดอร่อยกว่านะครับท่านผู้ชม
มันลูกใหญ่กว่า
อืมใครเห็น
อร่อยตรงนี้ลูกใหญ่กว่า
ใครเห็นด้วยว่าไข่เป็ดอร่อยกว่าไข่ไก่คอมเมนต์มากันหน่อยนะครับ
ไข่เป็ดมันจะแพง
อืมไม่รู้
ส่วนใหญ่ไปซื้อเขาไม่ใช้ไข่เป็ด
อืมใช่ก็ใช้ไข่ไก่ อ่ะเรียบร้อยอ่ะ
ไข่ไก่สามบาทไข่เป็ดอยู่ตั้งสี่สี่ห้าบาทเจียวกระเทียม
อ๋ออันนี้คือน้ำมันที่เจียวกระเทียมนะครับท่านผู้ชม มันจะหอมกว่าใช่ไหมครับ
กลิ่นกระเทียมมัน
หอม
หอมกว่า
อ่ามันทำให้หอมครับท่านผู้ชม อ่ะอันนี้เราก็เตรียมเนื้อหมูนะครับ เวลาเราไปทานข้างนอกเนี่ยให้นิดเดียวเองแต่เวลาอันนี้เราทำเองนะฮะท่านผู้ชมเต็มที่ฮะสะใจเลยนี่ เนื้อหมูแบบสะใจเลยเยอะมาก เอาให้เต็มที่เลยนะฮะท่านผู้ชม อืม อันนี้เราก็เอ่อกระทะก็ค่อนข้างร้อนแล้วนะครับก็ ใส่วัตถุดิบ ลงไปได้เลยนะครับ ใส่ลงกระเทียมลงไปก่อนนะครับท่านผู้ชม
หมูไม่แพงนะคะหมูไม่แพง
หมูไม่แพง วันนี้หมูถูก
ครึ่งโลมันไม่กี่บาทเองนะ
ตอนนี้ช่องอาม่าก็มีขายสินค้าด้วยครับสามารถกดใต้ลิงก์ได้เลยนะครับ Shopee ก็มี TikTok ก็มีนะฮะ Lazada ก็มี สามารถกดสั่งได้นะครับของราคาพิเศษเฉพาะชาว เอฟ ซี ช่องนี้เท่านั้นนะครับคนที่ติดตามช่องเรา จะได้ราคาสินค้าพิเศษกลับไปนะครับรับรองถูกใจแน่นอน ในระหว่างนั้นอาม่าก็ทำกะเพราหมูให้พวกเรา ได้รับประทานกัน ขั้นตอนก็ง่ายๆเลยครับสำหรับเมนูนี้เป็นอาหารจานเร่งด่วนนะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่รู้จักกันดีอยู่แล้ว เวลาออกไปข้างนอกนะครับ
ใส่น้ำมันหอยนิดหน่อย
อืม ต้องมีซีอิ๊วดำแน่ๆ
หายไปไหน ซีอิ๊วหวาน
ใส่นิดนึงนะครับเพื่อเพื่ออะไรเพื่อให้สีมันสวยนะฮะ เวลาผัดออกมาแล้วมันดูน่ารับประทานยิ่งขึ้น
ทีนี้
ชูรสนิดนึง
ใส่น้ำตาลนิดนึงด้วย
ใช่อันนี้คือเขาทำสูตร สูตรพ่อค้าแม่ค้าเลยนะครับ
หอมหวน
ครับ ท่านผู้ชมที่ยังไม่ได้ติดตามหมี Channel One นะครับก็อย่าลืมไปติดตามกันนะครับยังมีเมนูอีก มากมายนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ท้ายคลิปนะครับ อืมตอนนี้มีคนเข้ามาดูเยอะมาก
ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ
ครับเดี๋ยวอาม่าก็จะทำเมนู เอ่อพิเศษพิเศษสูตรลับๆให้อีกนะครับ สำหรับช่องนี้ เป็นช่องพิเศษเลยสำหรับเพื่อ เอฟ ซี โดยตรงนะฮะ อืม นี้ใส่พริกลงไปแล้ว กะเพราลงไป สีสวยสดงดงามมาก
แค่นี้ก็เสร็จแล้ว
น่ารับประทานเสร็จแล้วนะครับเป็นอันเสร็จแล้ว กะเพราหมูสับ ไข่ดาวนะครับทำจากไข่เป็ด พวกซอสพวก เครื่องปรุงหลายๆอย่างนี้เข้ามาเป็นสปอนเซอร์ให้อาม่าได้นะครับ เรายินดีโปรโมทให้ อืม อันนี้ก็ ทำการตักขึ้นนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม นี่คือน้ำจิ้ม แซ่บๆ
เจาะ
อืม น้ำจิ้มแซ่บๆอืม
เจาะไข่
น้ำจิ้มแซ่บๆเลยนะครับ นี่ นี่ครับท่านผู้ชมเสร็จแล้ว กะเพรานะครับไข่ดาวนะครับที่เป็นไข่เป็ด นะครับ นี่ นี่ ไข่ดาวอ่ะเอาให้ท่านผู้ชมได้ดูหน่อย อันเนี้ย นี่ นะครับอันเนี้ยราดลงไป นี่ราดลงไปอย่างนี้เลยนะครับ นี่ นี่ เอาละครับเรามาดูใกล้ๆนะครับนี่จะเป็นกะเพรา ไข่ดาวนะครับเป็นไข่เป็ด อือหือ อืม อืมอร่อยมากอืม นี่ อืม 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 นี่ ลูกโดด
อร่อยไหมคะ
อือหือ สุดๆอืม อือหือ
ไข่แดงไหม
อืม ขอโทษนะครับถ้าท่านผู้ชมอยู่ตอนเที่ยงคืนอืม นี่ อืมไข่เป็ดมันจะแดงๆเงี้ยท่านผู้ชม อืม แล้วก็ราดลงไปอ่ะแล้วก็นี่ แล้วก็ใส่ปาก อือหือ สุดยอดมากเลยครับ อืม
อันนี้พริกขี้หนูอย่างนี้เขาเรียกอะไรนะ
ลูกโดด
พริกโดดโดดเขาเรียกลูกโดด
อืม อืม อืมท่านผู้ชม สำหรับเมนูนี้เขาเรียกว่ากะเพราหมูสับใช่ไหมครับ
ใช่
ไข่ดาวนี้ก็ใช้เป็นไข่ดาวเป็ดนะครับ
ใช่
แล้วก็น้ำจิ้มนี่ก็แซ่บๆด้วยนะครับท่านผู้ชมเนี่ยอย่างเงี้ย
ดูน้ำจิ้ม
อืม
ดูน้ำจิ้ม
อืม น้ำจิ้มหรือว่าพริกครับเนี่ย พริกด้วยฮะ
พริกแดงด้วย
อืมนี่กะเพราสีเจ็บๆอย่างนี้ ครับ
อร่อยมาก
ครับ ท่านผู้ชมเขาจะทำนี่ทำยากไหมครับ
อ๋อทำง่ายๆ
ครับผม แล้วไงต่อครับ
แต่อย่าใส่เค็มจนเกินไปนะคะ
ใช่ห้ามเน้นเค็มนะครับนี่ นี่ใส่ไข่ดาวอย่างนี้เลย
กิน กินแล้วเดี๋ยวต้อง ล้างไตเค็มเกินไป
ใช่ ใช่ อาม่ามีอะไรจะฝากบอกชาว เอฟ ซี ไหมครับ
ก็ ก็บอกว่า ถ้าเวลาว่างๆ ตอนเช้าเรา อยู่ตรงไหนที่ใกล้ที่มีหมูหรือหมูหรือไก่อะไรก็ได้นะคะไม่ไม่กินหมูก็ใช้ไก่ก็ได้นะคะ เอาไปล้างให้สะอาดแล้วก็เข้าตู้เย็นไว้เวลาเราเราจะ ทานนะแล้วก็ ถ้าถ้าที่บ้านมีใบกะเพราก็ยิ่งดีนะคะถ้าไม่มีต้อง ซื้อจากตลาดติดติดมือติดมือ มาหน่อย
ครับสำหรับคลิปนี้
นะคะ
ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งนะครับ
ใช่
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับ
อร่อยแล้วเร็วด้วยค่ะ
ใช่เพื่อเป็นกำลังใจให้อาม่านะครับแล้วก็หมี Channel วันด้วยนะครับแล้วก็หมี Channel TV หนึ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สำหรับวันนี้
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งด้วยที่สำคัญ ครับนี่ เดี๋ยวตรงนี้ผมไปจัดการแทนท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับเป็นตัวแทนจัดการแทนให้ท่านผู้ชมอีกแล้วเสียสละอีกแล้ว นะครับเอาละครับติดตามตอนต่อไปด้วยครับว่าอาม่าเขาจะมีคลิปเมนูอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับลาไปก่อนครับ
สวัสดี
อืม ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อืม สวัสดีครับ
วันนี้เราขอลาไปก่อนนะคะ
อืม
แล้วเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกคนนะคะขอบคุณทุกคนนะคะ
ที่ติดตาม
แล้วก็ ที่ติดตามมาตลอดก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงรวยๆนะคะเฮงๆรวยๆนะคะวันนี้ลาไปก่อน
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อืมไปแล้วครับอืมไปจัดการที่ท่านผู้ชม ไปแล้วครับ โอ้โหน่ากินมาก
ว่าเวลาจะผ่านไปสักแค่ไหน ฉันยังมีเธอคอยอยู่ข้างกาย บางครั้งฉันก็เหนื่อยบางทีก็ท้อ แต่เธอคือแสงที่คอยเติมให้ใจต่อทุกข้อความดีๆที่เธอส่งมา คือพลังให้ฉันก้าวไปไม่หยุด ขอบคุณที่คอยติดตามฉัน ขอบคุณทุกความห่วงใยที่เธอส่งมาไม่ว่าจะไกลหรือไกลกันแค่ไหน ฉันรู้สึกได้เลยว่ามีเธออยู่ตรงนี้ขอบคุณที่คอยเป็นกำลังใจ ขอบคุณทุกครั้งที่เธอไม่ทิ้งกัน ฉันจะก้าวต่อไปด้วยรอยยิ้มเพราะรู้ว่าเธออยู่ตรงนี้ตลอดมา บางทีชีวิตมันก็มีคืนนี้ลง แต่เธอคือคนที่คอยเติมเต็มให้ฉัน ทุกๆเรื่องราวที่ฉันได้แบ่งปันปัน เธอคือส่วนหนึ่งที่ทำให้มันมีค่า บางครั้งฉันก็เหนื่อยบางทีก็ท้อ แต่เธอคือแสงที่คอยเติมให้ใจต่อทุกข้อความดีๆที่เธอส่งมา คือพลังให้ฉันก้าวไปไม่หยุด ขอบคุณ